สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเอมมี่ยืนอยู่เพชรยนต์สาขาสองนะคะซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า วันนี้นะคะจะมาอัปเดตรถนะคะคันนี้เลยนะคะเป็นนิสสันนาวาร่า สองจุดห้า ตัว Black Edition นะคะเป็นปี สองพันสิบเก้า เลย ตัวนี้เป็นตัว cab นะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ราคาดีงามมากเลยนะคะได้รถปีใหม่ไม่หลักหมื่นนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ จัดได้เต็มเลยผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ใครนะคะที่กำลังตามหานิสสันนาวาร่าตัว cab สีดำนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ามาดูได้เลยที่เพชรยนต์ของเรานะคะ รถคัดเกรด A ทุกคันแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ราคาห่างจากรถมือหนึ่งหลายแสนเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาไปชมทีละจุดกันเลยนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะน่าใช้งานยังไงนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะคะมาพร้อมกับหลอดไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ กระจังหน้านะคะสีดำซึ่งเข้ากับตัวรถนะคะอย่างสวยงามเลย คันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกให้นะคะ หรือไฟ Daytime Running Light นั่นเองค่ะ สวยงามเลยนะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ ตัว Black Edition บอกเลยว่ามาแรงมากเลยในตอนนี้นะคะ สวยงามนะคะ พร้อมยางปีหนึ่งเก้านะคะ ยางปีหนึ่งเก้าเลย นะคะยางดอกยางใหม่ๆเลยนะคะ สวยงามนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ที่กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะคะ ตัว Black Edition นะคะสวยงามเลยนะคันนี้นะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าภายในอย่างสวยนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ถูกวิ่งไปแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองคุณลูกค้าค่ะ นะคะ ห้าหมื่น กว่าโลนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มองข้างปรับไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ หน้าจอเป็นดิจิตอลแล้วนะคะคันนี้ เกียร์ manual ค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังนะ ตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ อย่างสวยงามเลยนะคะคันนี้ มีพรมกระดุมให้แล้วนะคะ ที่วางแก้วนะคะ แอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ ส่วนเครื่องเล่นนะคะ เป็นเครื่องเล่น ซี ดี ยู เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ คือใช้ตรงนี้ได้หมดเลยนะคะ คุณพี่ขา บอกเลยนะคะว่านาวาร่าตัวนี้นะคะ ไม่น้อยหน้าแบรนด์หลักแน่นอนค่ะ นาวาร่านะคะ ตัว cab นะคะ ตัว สองจุดห้า Black Edition สีดำนะคะ ปี หนึ่งเก้า รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นะคะ ไมล์วิ่งอยู่ ห้าหมื่นหกพัน นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ กว้างๆเลยนะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ เป็นแบรนด์รองที่น่าใช้งานมากๆเลยคุณพี่ขา นะคะ แถบด้านหลังกว้างนะคะ ตัว Black Edition ตัวนี้นะคะนิสสันนาวาร่ารู้ๆกันอยู่นะคะเป็นสายบึกสายแบกสายทนนะคะ ด้านหลังนะคะ กระบะหลังเนี่ยจะใหญ่จะลึกนะคะกว่าตัวแบรนด์หลักของไทยอีกนะคะ จะบอกให้นะคะแล้วก็มาพร้อมกับแหนบนะคะที่สามารถบรรทุกของได้ถึงสามตันกันเลยทีเดียวหรือ สามพัน โลนะคะ อึดจริงๆนะคะบอกเลยว่าชาวต่างชาติยอมรับนิสสันนาวาร่าเลยนะคะว่าเป็นรถที่อึดถึกทนมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว สองจุดห้า E Black Edition นั่นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะไฟท้ายนะคะ Multi Reflector นะคะบวกกับกันชนหลังสีดำอย่างสวยงามเลยนะคะโลโก้นาวาร่านะคะโลโก้นิสสันบอกเลยว่าสวยงามนะคันนี้มีกล้องถอยหลังด้วยนะคะเป็นกล้องที่ติดตั้งจากโรงงานนะคะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะกับราคานี้บอกเลยว่าจัดได้เต็มฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงเดือนละ เก้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ มาลองชมลองดูลองขับลองฟังเสียงเครื่องกันได้เลยนะคะที่เพจของเรานะเปิดทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะบอกเลยว่าเปิดทุกวันค่ะ ใครที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามเอมมี่ได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะเบอร์เอมมี่แอดไลน์ก็ได้นะคะหรือหากฟังไม่ทันนะคะลองเข้าไปดูนะคะใต้คลิปนี้เลยนะคะจะมีเบอร์โทรบอกอยู่นะคะโอเคก่อนจากกันวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ